คือที่บ่าวพิมพ์เห็นมาแหละบ่มีแต่ยูทูบเบอร์ลาวนะ ที่ว่าไปทำคลิปอยู่ที่อยู่ที่เมืองไทยครับ จะมีฝรั่งฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีเยอะอ่าเยอะมากๆครับ เป็นหยังยูทูบเบอร์ลาวจึงชอบไปทำคลิปอยู่ที่เมืองไทย แปลกนะ คนลาวทำคลิปเมืองไทยให้คนไทยดูแล้วยอดวิวสูงมาก เอากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนครับพี่น้องครับมาอยู่กับคุณพิมพ์บ่าวเมืองเหนือจากร่องบางเด้อซองข้องคนหัวลานที่หน้าบานๆและฝันเยิน <laughs> วันนี้ก็อยู่กับธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องบอกเลยว่าเป็นแม่น้ำที่ว่าสวยงามมากครับพี่น้องครับน้ำใสๆนะนี่อันนี้ก็คือเดอะวิวแก้งนูนครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่ว่าบ่าวพิมพ์เคยพาทุกคนมาเที่ยวมาเล่นนะตรงนั้นก็เป็นลานอาหารครับพี่น้องครับชิลมากแล้วข้างหน้านี้ที่ว่ามีรถจอดด้วยนะเขาจะมีการเตรียมงานจัดงาน Music Fresh แก้งนูนครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะพาบรรยากาศเบื้องนะแต่ว่ามื้อนี้มาเข้าประเด็นกันก่อนครับพี่น้องซึ่งว่าบ่าวพิมพ์จะมาพูดเรื่องสาเหตุอ่าสิบสาเหตุทำไมยูทูบเบอร์ลาวถึงชอบทำคลิปเกี่ยวกับเมืองไทยครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้ฮู้กันอย่างแน่นอนแต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็ฝากทุกคนดูโฆษณาบ่าวพิมพ์เด้อเข้ามาติดตามก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราไปฮู้กันเลยครับพี่น้องครับกับสิบสาเหตุว่าทำไมยูทูบเบอร์ลาวถึงชอบทำคลิปเกี่ยวกับเมืองไทยนะจ๊ะครับทุกคนซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ก็ต้องขอบอกกันนะว่าสิบสาเหตุที่ว่าบ่าวพิมพ์จะเอามาพูดในวันนี้นะเรื่องอ่าเป็นหยังยูทูบเบอร์ลาวจึงชอบไปทำคลิปอยู่ที่เมืองไทยอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของบ่าวพิมพ์ครับพี่น้องครับแต่ว่าตามที่บ่าวพิมพ์ทำคลิปเมืองไทยวันนี้ก็สิ่งที่บ่าวพิมพ์จะมาพูดวันนี้สิบข้อนี่ก็น่าจะ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละที่ว่าอยู่ในนี้แหละอ่านะซึ่งว่าข้อทำอิฐนะพี่น้องนะเพราะเมืองไทยมีคอนเทนต์น่าถ่ายเยอะอ่าแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากจึงทำให้ยูทูบเบอร์ลาวหรือว่าคนลาวนี้ชอบไปเที่ยวแล้วก็ชอบไปทำคลิปทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube อยู่ที่เมืองไทยครับพี่น้องครับบอกเลยว่าเมืองไทยคือสิ่งที่บ่าวพิมพ์โดยส่วนตัวของบ่าวพิมพ์นะบ่าวพิมพ์ก็ชอบมากๆครับพี่น้องครับอ่าบ่ว่าจะเป็นเรื่องความเจริญถนนหนทางแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องครับที่ว่าเกี่ยวกับเมืองไทยครับบอกเลยว่าเป็นเมืองที่ว่าเจริญมากๆนะแล้วก็เป็นเมืองที่สวยงามอ่าบ่าวพิมพ์ทำคลิปอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็เยอะมากครับพี่น้องครับสามารถดูกันได้อ่านี่คือสาเหตุที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่าคนไทยชอบดูคลิปคนลาวที่ว่าไปถ่ายคลิปอยู่เมืองไทยครับพี่น้องครับบอกเลยว่าทุกคลิปนะบ่แม่นบ่าวพิมพ์ตั้งพูดตั้งเว้านะทุกคนนะถ้าว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไทยลาวหรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับอ่าลาวไทย ยอดวิวมันจะดีมาก อ่ะอันนี้คือความจริงเลย นะเพราะว่า บ่าวพิมพ์ก็บ่แน่ใจนะน่าจะเป็นเป็นเพราะช่วงกระแสช่วงนี้มันมีเรื่องดราม่าหลายอย่างหลายเรื่องเลยนะพี่น้องจึงทำให้ อ่าเรื่องยอดวิวเกี่ยวกับอ่าคลิปเกี่ยวกับไทยลาวนี้ ค่อนข้างจะวิวสูงอ่าแล้วก็มีดราม่าเยอะ <laughs> มีคอมเมนต์ดราม่าด่ากันเยอะนะนั่นแหละครับข้อที่สองและข้อที่สามครับพี่น้องครับ คนไทยใจดีแล้วก็น่ารักอ่าพอติดตาม YouTube แล้วคนไทยจะรักคนลาวมากๆครับพี่น้องครับถ้าว่าเขาติดตามนะถ้าว่าคนไทยติดตามคนลาวแล้วบอกเลยว่าคนไทยน่ารักมากจะรักคนลาวอ่าคล้ายๆกับแบบว่า ทำคอนเทนต์ คือตัวอย่างนะเพราะผมจะยกตัวอย่างฟังว่าเป็นอย่างว่าพอคนไทยติดตามคนลาวแล้วคนไทยจะรักคนลาวมากเพราะว่า หนึ่ง ยกตัวอย่างคือยูทูบเบอร์สาย วิถีชีวิต อ่าวิถีชีวิตหรือว่า ชีวิตประจำวันนี่แหละนะ เป็นยูทูบเบอร์ที่ ทำให้คนไทยชอบมากมีเยอะนะอยู่ที่เมืองลาวครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็หลายคนก็จะได้แบบคล้ายๆกับแบบว่า คน support นะคน support แล้วก็มีคนสนับสนุน อ่าเรื่องการทำคลิปทำอย่างต่างๆแหละอ่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตครับพี่น้องครับ และที่สี่ทำคลิปที่ลาวแล้วยอดวิวบ่ค่อยขึ้นอ่าบ่ฮู้ว่าสาเหตุเป็นหยังนะทุกคนนะคือบ่ต้องไปเบิ่งไกลหรอกเบิ่งตัวอย่างคลิปของบ่าวพิมพ์นี่แหละ สิ่งที่บ่าวพิมพ์ทำมาบ่แม่นว่าบ่าวพิมพ์หาก็มาทำคลิปอยู่ที่เมืองลาวนะทุกคนนะทำคลิปอยู่บ้านบ่าวพิมพ์บ่าวพิมพ์ทำมาเยอะมากไปถ่าย อันนู้นอันนี้ถ่ายหลายๆอย่างมาให้ทุกคนดูแต่ว่าวิวมันบ่ขึ้นครับพี่น้องครับมันบ่าวพิมพ์ก็แตะแปลกใจนะอ่าบ่าวพิมพ์แปลกใจมาก ถ้ามายกตัวอย่างคือกับอ่าคลิปอยู่ที่ภาคใต้อ่ายูทูบเบอร์ภาคใต้ของเรานี่ทำคลิปแนวแบบชีวิตตัวเองอย่างนี้วิวจะเยอะบ่าวพิมพ์ก็บ่เข้าใจกันอันนี้บ่าวพิมพ์ยกตัวอย่างฟังว่าส่วนหลาย ทำคลิปอยู่ที่เมืองลาวแล้ว วิวมันบ่มีบ่มีคนดูอ่า ประมาณนั้นครับพี่น้องครับแต่ก็บ่ฮู้สาเหตุนะว่าเป็นย้อนหยัง พอมาทำคลิปเมืองไทยแล้วมันวิวมันจะสูงมากครับพี่น้องครับและสาเหตุที่ห้าครับพี่น้องครับอ่าชอบเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่ว่าสวยงามแล้วก็เป็นเมืองที่เจริญมากๆอ่าซึ่งว่าทำให้มีความดึงดูดหลายๆอย่างให้กับคนลาวเพราะว่าบ้านของบ่าวพิมพ์ก็หลายๆอย่างมันบ่มีนะบ่บ่มีเหมือนกับอยู่ที่เมืองไทยครับพี่น้องครับทำให้ยูทูบเบอร์คนลาวนี่ชอบไปทำคลิปอยู่ที่เมืองไทยไปเห็นความเจริญอ่าไปเห็นความศิวิไลซ์ ไปเห็นสิ่งใหม่ๆเปิดโลกกว้างครับพี่น้องครับทำให้มียูทูบเบอร์ลาวไปเที่ยวเมืองไทยเยอะมากหรือว่าไปทำคลิปอยู่ที่เมืองไทยเยอะมากอ่านอกจากยูทูบเบอร์แล้วก็จะมีคนลาวไปเที่ยวเยอะมากนะทุกคนนะแล้วก็รวมทั้งอ่าคือที่บ่าวพิมพ์เห็นมาแหละ บ่มีแต่ยูทูบเบอร์ลาวนะ ที่ว่าไปทำคลิปอยู่ที่อ่าอยู่ที่เมืองไทยครับจะมีฝรั่งฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีเยอะอ่าเยอะมากๆครับเพราะว่าเขาจะมาเที่ยวเมืองไทยและจะมารีวิวสถานที่ต่างๆอ่าอยู่ที่เมืองไทยครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอาหารแหล่งท่องเที่ยวอ่ ความเจริญแล้วก็ธรรมศาสตร์อยู่ที่เมืองไทยนะเห็นคลิปต่างต่างประเทศทำเยอะมากครับบ่มีแต่ยูทูบเบอร์คนลาวครับพี่น้องครับพอทำแล้วบอกเลยว่าวิวทุกทุกคลิปมันจะขึ้นสูงมากอ่าบ่พิมพ์ก็งงคือกันนะมีหลายคอมเมนต์นะที่ว่าแบบมีคอมเมนต์มาเสียดสีแบบว่าว่า แปลกนะ คนลาวทำคลิปอ่าเมืองไทยให้คนไทยดูแล้วยอดวิวสูงมากเอ้า มันก็บ่ได้แปลกนะทุกคนนะเพราะว่าคือช่องของบ่าวพิมพ์ก็เพิ่งมาทำได้แค่ สองสามเดือนเองทำคลิป reaction นะแต่ว่ามีช่องอื่นที่ว่าไปทำมันเยอะมากอ่าที่ว่าบ่เป็นช่องของบ่าวพิมพ์นะแล้วก็เป็นช่องที่ว่า เข้าไปถ่ายเองรีวิวเมืองไทยนะเยอะมากแล้วก็คนไทยดูหลักๆคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละที่ว่าคนไทยดูมันก็บ่ได้แปลกนะทุกคนนะ อ่าข้อที่หกก็คือการเดินทางบ่ไกลแล้วก็สะดวกสบายครับซึ่งว่าซึ่งเป็นระยะนี้ช่วงนี้แด่แห้งเดินทางสะดวกนะ อ่าคือตัวอย่างคือยูทูบเบอร์ที่ว่าอยู่ไกลหนองคายหรือว่าอยู่ไกลอุดรนี่ก็สามารถเดินทางไปแป๊บเดียวยูทูบเบอร์ลาวนะข้ามไปถ่ายคลิปแป๊บเดียวก็ได้คอนเทนต์อ่าได้คลิปมาลงละเกี่ยวกับเมืองไทยครับเพราะว่าคือตัวอย่างข้ามไปหนองคายเขาถ่ายคลิปข้าม ข้ามอ่าชายแดน หรือว่าข้ามด่านหนองคายอุดรหนองคายพวกนี้แหละ อ่าด่านซองเม็กเนี่ยต่างๆนะ คำว่าถ้าถ้าว่าถ่ายเกี่ยวกับเมืองไทยมีคำว่าไทยขึ้นมาแล้วมันวิวมันจะดีมากอ่าอันนี้ก็พอพิมพ์กับผู้ใช้กันว่า เป็นอย่างมันจึงวิวขึ้นเยอะนะ นี่ครับพี่น้องครับอ่าข้อที่หกก็คือย้อนว่าการเดินทางนี่มันบ่ไกลแล้วก็เดินทางแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ และข้อที่เจ็ดครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ว่า สำคัญอ่าก็คือว่าภาษา ภาษาไทยกับภาษาลาวนี่เวลาเขาพูดคุยกันแล้วมันเข้าใจง่ายอ่าเพราะว่าคนลาวนี่เก่งภาษาไทยพูดภาษาไทยเก่งเกือบ ทั่วประเทศแหละอ่าพูดง่ายๆซะเพราะว่า เป็นภาษาที่ว่าบ่ต้องไปแปลบ่ต้องไปหยังเจอกันปุ๊บก็พูดคุยกันรู้เรื่องเลยอ่าถามหันถามนี้ได้สบายนะทุกคนเพราะว่านี่แหละจึงว่าทำให้ยูทูบเบอร์ลาวส่วนใหญ่จึงบ่ไปถ่ายคลิปอยู่ที่ประเทศอื่นนะคือตัวอย่างถ้าว่าจะไป อ่าฝรั่งเศสอังกฤษมันก็ไกลนึงมาการเดินทางก็ไกลซ่องมาค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูง แล้วก็เป็นหยังบ่ไปถ่ายอยู่เวียดนามกัมพูเชียนะภาษามัน พูดภาษาบ่ได้ครับพี่น้องครับอ่าก็คือว่า พูดคุยกันบ่ฮู้เรื่องนะเพราะว่า <laughs> เรื่องการสื่อสารนี่คือมันสำคัญสุดอ่าที่สุดเลยครับพี่น้องครับเพราะว่า ส่วนหลายกับยูทูบเบอร์ที่ว่าไปกับส่วนมากก็จะไปคนเดียวหรือไปไปสองคนสามคนเท่านั้นแหละแต่ว่าถ้าว่าไปเที่ยวเมืองไทยก็คือภาษามันคุยกันรู้เรื่องไงทุกคนมันก็จะง่ายก็จะสะดวกนะไปต่างประเทศไปประเทศอื่นก็คือ พูดคุยกันบ่ฮู้เรื่องเพราะว่าภาษาเว้าบ่เข้าใจกันครับพี่น้องครับ อ่ะแล้วก็ข้อที่แปดพี่น้องข้อที่แปดก็คือว่า ย้อนความรัก อ่าเมืองไทยซอบเมืองไทยอ่ายูทูบเบอร์ลาวหลายๆคนจึงเดินทางไปถ่ายคลิปอยู่ที่เมืองไทยครับพี่น้องครับอยากถ่ายทอดอ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าอยู่บ้านของ คนลาวบ่มีอ่าอยากให้ทุกคนได้ดูอยากให้คนลาวได้ เอฟ ซี คนลาวได้คนไทยได้ได้ดูแล้วก็ได้เบิ่ง reaction ของยูทูบเบอร์แต่ละคนเวลาไปอยู่ที่เมืองไทยแล้วจะมีความรู้สึกแนวใดนะเพราะว่าย้อนความชื่นชอบแล้วก็ความมักความฮักกับพี่น้องครับ นะ แล้วก็ข้อที่เก้าพี่น้องข้อที่เก้าก็คือ อาหารไทยอร่อย หากินง่ายแล้วก็ ราคาถูกนะราคาถูก บอกเลยว่า อาหารอยู่ที่เมืองไทยนะ มีแต่ของน่าแซ่บมีแต่ของอร่อยครับพี่น้องครับถึงว่าบ่าวพิมพ์จะบ่เคยไปกินโดยตัวเองตั้งแต่ทำคลิปเมืองไทยมานี้บ่าวพิมพ์ก็เคยนำเสนอเรื่องอ่าตลาดอาหารหรือว่าการขายอาหารสตรีทฟู้ดอยู่ที่เมืองไทยครับ บอกเลยว่าน่ากินมากนะทุกคนนะแล้วก็เป็นราคาที่ว่าบ่แพง คือตัวอย่างเนาะคือตัวอย่างคือเครื่องทะเล อ่าอยู่ที่เมืองไทยนี่ ยกตัวอย่างนะสมมติว่าอยู่เมืองไทยนี่สี่สิบบาท ปลาหมึกหนึ่งตัวสี่สิบบาท อ่าเกือบเท่าฝ่ามือนี่นะ แต่ว่าถ้าว่ามาอยู่เมืองลาวนี้ เกือบสองร้อยอ่ะ น่าจะถึงสองร้อยนะบ่าวพิมพ์ว่านี่แหละครับเพราะว่าย้อนว่าว่าอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์มันก็บ่มีทะเลแด้การนำเข้าเนี่ยมันก็แพงนะช่วงนี้บ่ว่า แต่อาหารดอกทุกสิ่งทุกอย่างสินค้าทุกอย่างมันแพงหมดอยู่ที่เมืองลาวนะตอนนี้ แล้วก็ข้อที่สิบครับพี่น้องครับ ย้อนอ่าคนไทยนิสัยดีนะบอกเลยว่า คือบ่าวพิมพ์ได้สัมผัส เอฟ ซี ของบ่าวพิมพ์มานี่นะ ทุกคนที่ติดตามบ่าวพิมพ์มา มีหลายคนที่ติดตามบ่าวพิมพ์มาเป็นปีแล้ว บอกเลยว่าตั้งแต่มือแรกที่ว่าเขาเคยคอมเมนต์ อ่า เอฟ ซี คนไทยที่ว่าเคยคอมเมนต์ แล้วก็เคย take care อย่างต่างๆแหละ มาฮอดปัจจุบันนี้ เอฟ ซี คนเก่าก็ยังคอมเมนต์ คลิปของบ่าวพิมพ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับพี่น้องครับผ่านไปหลายปีแล้วเขาก็ยังว่ารักบ่าวพิมพ์อยู่นะบอกเลยว่าคนไทยนิสัยดีเพราะว่า เขาจะให้ความสำคัญแล้วก็ take care อ่าคนลาวหรือว่ายูทูบเบอร์ลาวที่ว่าเขาสอบเขาลงรัก อ่าเขาติดตามนะ เขาจะให้ความสำคัญมากๆแล้วก็พร้อม support ทุกอย่าง นี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมยูทูบเบอร์ลาวถึงมักไปถ่ายคลิปอยู่ที่เมืองไทยครับพี่น้องครับแหม ถ้าว่าฮู้แล้วก็ หลายคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะแต่ว่าบ่าวพิมพ์ข้ออย่างหนึ่ง อย่าคอมเมนต์อย่าดราม่าอย่าด่าบ่าวพิมพ์นะนี่บ่าวพิมพ์มาพูดใส่ให้ได้ฟังครับพี่น้องครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ ก็ถือหมดนั่นแหละนะสิบข้อที่บ่าวพิมพ์มาเสนอให้ทุกคนฮู้ในมื้อนี้ อ่าทุกคนถ้าว่าบ่าวพิมพ์พูดผิดอ่าให้ข้อมูลผิดอันนั้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเดี๋ยว อ่า พอนี้ก็เป็นความคิดเห็นของบ่าวพิมพ์นะ ถ้าว่ามักคลิปแบบนี้ก็เดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะทำคลิปให้ดูบ่อยๆครับพี่น้องครับ รอถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อว่าบ่าวพิมพ์จะมาพูดเรื่องอะไรทำคลิปอะไรก็สามารถติดตามกันได้ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่าวพิมพ์ลงคลิปแล้วจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องนะมื้อนี้ก็คุณพิมพ์บ่าวเนี่ยก็ขอลาไปก่อนครับกับบรรยากาศริมน้ำอืมอาจจะได้ยินเสียงรบกวน อ่าเสียงน้ำเสียงนกเสียงธรรมชาตินะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง บ๊ายบาย